ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับเหรียญวัตถุมงคลมาให้ชมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระอุปคุตนะครับ ออกวัดอมราวาสนะครับที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน สมัยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าวัดป่าเหวครับวัดป่าเหี้ยวนะครับป่าช้าภาคเหนือเขาจะเรียกว่าป่าเหี้ยวนะครับ ป่าเหี้ยวหรือว่าป่าจ้านะครับป่าเหี้ยวนะครับ ป่าช้าสุสานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> มาชมด้านหน้าก่อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม ก็ด้านหน้าก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ นั่งละมือ กุมบาตรอยู่นะครับแล้วก็เหรียญนี้จะมีตัวโค้ดทางด้าน ซ้ายมือของเหรียญนะครับ นี่ครับ เป็นรูปเจดีย์นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือของเหรียญนะครับอยู่ตรงฐานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีราคายังไม่สูงนะครับ นอกจากจะเป็นเนื้อเงินหรือเนื้อนวะอะไรนี้น่าจะ ราคาน่าจะพุ่งอยู่ แต่เนื้อทองแดงก็ราคาก็หลักร้อยนะครับ ที่เช่าหากันอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับผม